มีน้องถามเข้ามานะคะว่าทำแอมเวย์แล้วต้องสต็อกสินค้าไหมนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะขึ้นคำถามไว้ให้นะคะ พี่ปูตอบได้เลยนะคะว่าทำแอมเวย์เนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ แล้วสั่งซื้อสินค้ากับเว็บไซต์ Amway ได้โดยตรง แล้วบริษัท Amway เนี่ยจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คเอง ไม่ต้องจัดส่งเองด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัท Amway support ให้กับนักธุรกิจทุกคนค่ะ ดังนั้นน้องที่ถามเข้ามานะคะว่าทำ Amway แล้วต้องสต็อกสินค้าไหมพี่ปูบอกได้เลยนะคะว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะ แล้วก็มีคำถามอีกนะคะว่าทำยังไงให้คนมาขอซื้อสินค้ากับเรา สิ่งที่พี่ปูแนะนำนะคะก็คือให้เรา